อะไรสามนาท
พี่อ้อยเอาเรื่องไหนก่อน
ี
เอาเรื่อง Miss World Thailand ก่อน
Miss World Thailand ค่ะพี่ปุ้ย
จะได้อัปเดตกันว่ายังไงบ้างนะพร้อมไหม
อืม
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคพี่ปุ้ยขาอัปเดต Miss World Thailand หน่อยค่ะ จะเริ่มเมื่อไหร่
ก็เอ่อเดี๋ยวจะต้องไปประชุมกับทางเทโรนะคะ แต่ว่าที่แม่ปุ้ยวางแผนไว้ก็คือ จะเริ่มประมาณเดือนเมษาหลังสงกรานต์ที่คิดไว้นะคะ
เห็นพี่พี่ปุ้ยบอกว่าจะมีการออดิชั่น
ใช่ก็ปีนี้ปีนี้ก็คงจะเป็นออดิชั่นก่อนนะคะ
มากกว่าการ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไอการจะเลือกทำจังหวัดหรือไม่จังหวัดเนี่ยไม่ใช่ไอเดียของพี่ปุ้ย คือป้าจูเลียเคยบอกว่าอยากจะให้ทำเหมือนเอ่อหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศที่ทำเป็นแคว้นเป็นเขาเรียกเป็นเมืองเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่ออะไรท่านก็บอกว่าเพื่อจะนำเรื่องราวของ แต่ละ local เนี่ยออกมาให้มันเป็น global เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะแล้ว
ก็เป็นคอนเซปต์ของเราอยู่แล้ว local to global
ตอนนี้คอนเซ็ปต์ที่วางไว้ที่ชัดเจนเลยอะพี่ปุ้ยมันจะออกมาหน้าตายังไงคะ Miss World ในมือพี่ปุ้ยจะเป็นยังไง
ก็ตามที่ได้คุยกันนะคะ เดี๋ยวจะยังไม่ได้นัดกันยังไม่ว่างไปประชุมเลยนะคะ ก็คงจะต้องทำให้มันสนุกกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็เอ่อต้องไม่มีขีดจำกัดอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคทำให้โชว์หรือว่าการแสดงไม่สนุกค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ร่วมมือกันอย่างดีกับทางเทโรอะนะคะ
คุณไบรอันมี request อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ในปีนี้ ไม่ได้ request เลยค่ะ ท่านก็น่ารักมากค่ะ ก็คอยสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ
อันนี้แม่จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยใช่ไหมคะในการแบบวางอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ในการวางกลยุทธ์วาง strategy ต่างๆนะคะ
แต่กลิ่นไอความเป็น
จริงๆแล้ว
Miss World ยังมีอยู่ใช่ไหม
แน่นอนค่ะ เพราะ Miss World ก็เป็นเวทีที่ทรงพลังและทรงคุณค่า ในเรื่องของ Beauty with a Purpose เนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องมาที่หนึ่ง แต่มันต้องสนุก
ค่ะ
และต้องสวย เพราะนั่นคือบริบทของนางงามเลยค่ะ
โครงการอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแบบตัวคนต้องเตรียมตัว
ก็ เข้มข้นเหมือนเดิม
เข้มข้นเหมือนเดิม แล้วก็อยากจะบอกเหมือนกันอย่างตามที่ได้คุยกับคุณจูเลียนะคะ ท่านก็บอกว่าบางทีอ่ะเราอาจจะเริ่มทำเพิ่งเริ่มทำหรือคิดว่าจะทำแต่ต้องทำจริง แล้วก็ให้มันเป็นรูปธรรมจริง ๆ ไม่ติดค่ะ
พี่ปุ้ยคะ Miss World คือคุณสมบัติอะไรแบบนี้ถ้าเกิดคนที่อยากมาประกวดเขาจะต้องมีอะไรบ้าง
จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องเอาตัวเองไปวัดกับโอปอหรือวัดกับใครทั้งนั้น เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่มีวันที่จะเป็นโอปอได้ ไม่มีวันที่จะเป็นมิสเวิลด์คนอื่นๆได้นะคะ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้ดีที่สุด หมายถึงว่าโชว์ศักยภาพของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
หนูเคยได้ยินว่ามีตัวแทนมีผู้ส่งที่ฟิลิปปินส์เขาถามคุณคุณจูเลียว่าถ้าอยากได้มงกุฎที่สอง
อ่า
ต้องส่งแบบไหนออกมาเขาบอกว่าส่งคนที่เหมือนคนนี้มาสิหรือมากกว่าคนนี้มาสิ
อ๋อ อ๋อ สมัยก่อนรู้สึกจะเป็นเมแกนยังใช่ไหมคะ
ฟิลิปปินส์ใช่ค่ะ
ก็คิดว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เออแม่ปุ้ยคิดว่า คุณป้าเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกันหมายความว่า
จริงเหรอพี่ปุ้ย
ท่านก็แต่เรารู้ว่าเส้นเรื่องของ Miss World เนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่ Beauty with a Purpose คือมาเรื่อยๆเรียงเรียงฟาดไปฟาดมานะเขาไม่เอาแน่ค่ะ
แต่สิ่งที่หลายแฟนทำงานต้องคาดหวังว่าคนที่จะรับไม้ต่อจากโอปอ
อืม
มันต้องเป็นเทียบเท่ากับโอปอหรือมากกว่าโอปอครับพี่ปุ้ย
เรามองว่าจริงๆเนี่ยไม่อยากเทียบ
อืมอืม
เราต้องบอกว่าสร้างบริบทที่แตกต่าง แต่องค์รวมคือดูแล้วเนี่ยมันใช่เลย บางทีคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้แบบโอปอเขาก็ได้ แต่เขามีความมุ่งมั่นมี drive มี energy ที่จะผลักดันอะไรบางอย่างที่มันดีๆให้กับโลก และที่สำคัญภาษาต้องดี เวทีเนี้ยยากบอกเลยนะคะว่าทำเองยังยากอ่ะ ภาษาต้องดีแล้วการที่พูดภาษาอังกฤษดีไม่ได้หมายความว่าจะดีนะ
ต้องพูดให้ชัดใช่ไหม
เออ คือหมายความว่า message อะ body ของภาษาที่พูดออกมาเนี่ยมันต้องได้ ต้องเป็นคนมีอะไรอยู่ในนี้เยอะพอสมควร
โอปอโอปอจะเป็น role model ของของพี่ปุ้ยเลยไหมคะ
ก็โอปอต้องต้องต้องบอกว่าเขาคือ
ในการที่จะหาคน มา
role model เพราะว่าเราฝ่าฟันอุปสรรคกันมาเยอะ จนเรียนรู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างสำหรับในบริบทแต่ละเวทีแม่ปุ้ยเองก็ทำหลายเวทีเนาะนางสาวไทยต้องเป็นยังไง Miss Global ต้องเป็นยังไง Miss Cosmo ต้องเป็นยังไงเนี่ยบริบทมันก็จะแตกต่างกันค่ะ
อืมปีนี้น่าจะตื่นเต้นเร้าใจขึ้นใช่ไหมแม่
ก็อยากจะทำให้ปีนี้แบบจุดเรียกว่าเผาหัวเลย
โอ้โห
ให้มันสนุกแล้วก็ดูแล้วใช่เลย
ให้เป็นเวอร์ชั่นของแม่แม่เลย
ค่ะ
ก็เป็นเวอร์ชั่นที่เราจะทำแต่ต้องไม่แหกกฎ
ต้องวิสเวิร์
Miss World นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเวอร์ชั่นก็เดี๋ยวทาง ที พี เอ็น ก็จะได้มีการประชุมหารือกับทางเทโรนะคะ
มีมีข่าวแว่วๆไหมคะว่าจะไปอยู่จุดไหนช่องไหน
น่าจะ ถ่ายทอดสดช่องไหนอะไรเงี้ย
เท่าทางไหนมีมีไหมครับ
มีแน่นอนเดี๋ยวรอรอแถลงข่าวต้องเชิญทุกคนเพราะว่า
มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์ไหมคะแม่
ฮะ
จะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ในแง่ไหน
เปลี่ยน
จะแบบว้าว
เปลี่ยนแปลงไหม
ช่องใช่การเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงช่องอะไรอย่างนี้
โอ้ยอย่ามาหลอกถาม โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
เออ
จะมีอะไรให้ว้าวแน่นอนค่ะ
แต่เรียกว่าคนที่มาคือนอกจากสวยแล้วต้อง speak แรงกล้าใช่ไหม
เออเธอดูสิ head to head เนี่ยนี่ยังอึ้งเลยนะพวกตายละคือแม่ปุ้ยก็ตอนตอนที่โอปอได้มงเนาะคิดอยู่ในใจว่าชั่วชีวิตฉันเนี่ยจะจะฉันจะหาได้อีกไหม แต่เชื่อเถอะค่ะว่าผู้หญิงไทยเก่งแล้วมันต้องมีแน่นอนช้างเผือกแบบนี้ต้องมีแน่นอนค่ะ
นี่คือค่ะพอโอปอทำได้คนก็จะคาดหวังแหละปีนี้
อืม
คือน้อยกว่านี้มันก็ไม่ได้ไง
คือมันมัน
ถ้าโอปอทำได้แอนนาก็ทำได้
สูงมันตั้งไว้สูงอยู่แล้ว
บาร์สูงแล้ว
ใช่ใช่ bar bar มันสูงสำหรับเวที Miss World เนี่ยบาร์สูงจริง ๆ เพราะว่าคุณต้องแล้วเขาเขาสืบประวัติจริง ๆ นะคะ กองแม่อย่าไปหวังที่จะไปตบตาเขาอะไรเขารู้เขารู้ ก็ไม่รู้เขาสืบยังไง แต่เขารู้หมดคนนี้ทำมากี่ปีอะไรยังไง จากที่ได้พูดคุยกับคุณจูเลียเนี่ยรู้ว่าโอ้นางสืบจริงๆค่ะ
มงกุฎที่สองจะเกิดในยุคแม่ปุ้ยไหมคะ
จะเกิดในยุคพี่ปุ้ยไหม
ก็ภาวนาเนาะตอนนี้เอออยากก่อนจะตายอ่ะ
โอ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เอาขออีกสักมงอ่ะเออ
เออ
มงสองมาแน่
เออ อยากมาแน่หรือเปล่าไม่รู้แต่หวังอ่ะเออ
อ่า
เออ
เนาะ
แล้วแล้วพอแฟนนางงามคาดหวังแบบนี้ค่ะพี่ปุ้ยกดดันตัวเองไหม
ไม่กดดันค่ะ เพราะพี่ปุ้ยไม่ได้เป็นคนขึ้นประกวด <laughs> เป็นคนจัดให้นะคะ ก็คิดว่าอ๋อไม่กดสิคะเพราะคน
ให้หน้าที่เป็นของเด็ก
เออเป็นเวทีของเด็กค่ะ แต่ว่าแน่นอนเราจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะวางเส้นเรื่องให้สนุก คือคือมันจะต้องมี energy มีความมันมีมีความแบบว่าเหมือนกับทุกคนต้องเข้ามาร่วมกับการ challenge กับเราด้วยอ่ะคิดว่าสนุกนะ
ค่ะ
อืม
ต้องหน้าไทยต้องยังไงบ้างไหมคะ character ต้องมีการยังไงบ้าง
ไม่จำเป็นเลยค่ะคือคือไม่จำเป็นต้องหน้าไทยเลยเอ้หน้าไทยนี่ไงนะ ต้องหน้าแบบ
หมายความว่าอย่างโอปอนี่คือแบบ
body
อ๋อ
ไทย body คือไทยจ๋าเลย
แบบไทยจ๋ารู้เลยว่าเป็นแบบอะ
ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นอันนี้เคยคุยกับคุณป้าเขานะ ไม่จำเป็นเลย คือเป็นลูกครึ่งมันก็มีความเป็นไทย ขอให้เป็นคนในเชื้อชาตินั้นๆเออหนูสวยนะประกวดได้เธอ
ค่ะ อ๋อ เอาสิ
เอาส
ไม่เมื่อิกี้พี่ปุ้ยชี้เสื้อดำ
หนูเหรอ
<laughs> อันนี้ Miss Over the World
โอ้โห
โอเวอร์โอเวอร์โอเค
แรง
แรงมาก
โอเคอ่ะแล้วติดตามนะแม่เนาะ
ค่ะติดตามนะคะ
อ่ะ
สนุกแน่นอนค่ะ
อีกเวทีหนึ่งของแม่ในมือนางสาวไทย
นางสาวไทยนะคะ เดี๋ยววันที่ เจ็ด นี้
อู้
ก็จะเริ่มแล้วเข้ากองนะคะ kick out วันแรกวันที่ เจ็ด ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอะไรสนุกสนุกมากมาย ปีนี้ก็จะมีรูปแบบของการ challenge ของแต่ละจังหวัด แล้วก็เอ่อ กระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยฝึกที่จะเป็นนางสาวไทยในแบบฉบับที่ไม่อ่อม
ค่ะ
อืม
ต้องต้องต้องอันนี้คือนางสาวไทยคือส่งคอสโม
ยังส่งเหมือนเดิมปะคะ
เอ่อ ยังไม่ส่งเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้แม่ปุ้ยจะขอดูเพราะอะไรรู้ไหมคะ สมมุติว่าคนที่ได้นางสาวไทยเขามี type มี
อ๋อ
เอ่อบุคลิกเป็นอย่างนี้แล้วมันไปจับยัด
ดูบริบท
way ใด way หนึ่งที่อาจจะไม่ใช่เขาเลย มันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูว่าเขาควรที่จะถูกส่งไป way ไหน
ค่ะ
ดูความเหมาะสม
อืมใช่ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าการส่งนางงามไปแต่ละเวทีอย่างเงี้ยอย่างวันอย่างเอาย้อนกลับไปโอปอเนี่ย ถ้าไม่ใช่โอปอแม่ปุ้ยก็บอกเลยว่าไม่ไปแบบไม่มั่นหน้ามั่นโหนกอะเพราะมันมั่นไม่ได้อะแต่เราเราต้องเอาอย่างเงี้ยมั่นใจแล้วทุบหม้อข้าวไปเลยอย่างเงี้ยเออนะคะ
พี่ปุ้ยปีนี้จะทำกี่เวทีของพี่ปุ้ยอะ
ปีนี้เหรอคะก็หลักๆก็จะมีนางสาวไทย Miss World Miss Global Mister Global นะคะ
มีสิทธิ์ที่แม่ทำอ่ะ
เจอ
อะไรนะคะ Missus Missus ด้วย แล้วก็มี Next G ค่ะ แล้วก็ You is You ค่ะ
อ่าอาเกต
พี่เจ็ด
ค่ะ แล้วก็ของเอ่อ
ยู
อินเตอร์ด้วยไง Miss
อินเตอร์คอน
เป็นแปด
อันนั้นเราไม่ได้จัด แต่ว่าเราจะมี
อันนั้นเราส่ง
ส่งส่งตัวแทนเป็น
ส่ง แต่ว่าเราจะจัดแน่ๆก็คือ Miss and Mister Global เป็นระดับ International ซึ่งปีนี้ก็ดีใจมากค่ะ มี เอ่อแต่ละประเทศเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีค่ะหล่อค่ะแม่
เออเธอไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ไป
อืม
เอ้ยประกวดได้รอบ
พี่ปุ้ยอ่ะให้ติดตามเนาะแม่
ค่ะ
อ่ะแม่แม่
เวทีของพี่ปุ้ยฝากก่อนเดี๋ยวเอาประเด็นอื่น
ก็เอาเป็นว่า <laughs> ฝากติดตามนะคะ ที พี เอ็น Global ก็
เลิศเกิน
เลิศมาก
เอาไปดีก่อนแม่
เออเอาก็เอาเป็นว่าเรื่องผู้ชายไว้ก่อนลูกอยากจะบอกว่าก็ฝากทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ให้คอยติดตามการประกวดต่างๆ ที่ ที พี เอ็น Global จะจัดให้ให้ทุกคนได้ชมคลายเครียดแล้วก็สนุกค่ะ ติดตามค่ะ
มาอีกเรื่องหนึ่ง
ปุ้ยขออนุญาตถามบรรยากาศปีที่แล้ว
ค่ะ
moment ระหว่างพี่ปุ้ยกับพี่ณวัฒน์
อืม
มันเป็น moment ภาพมวลภาพที่ดีครับ
มันเป็น moment น่ารักที่ทุกคนแบบ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะเป็น้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ ก็ไม่ได้เป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแต่ก็เจอกันล่าสุดในงานเอ่ออะไรนะกินรีมหาชน กินรีทองมหาชน พี่ณวัฒน์ก็เป็นคนน่ารักนะคะ แกก็เราเป็นเด็กเป็นรุ่นน้องก็ยกมือสวัสดีก็รับว่ายิ้มทักทายน่ารักค่ะ
ทักทายกันปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรนางก็น่ารักมาก
กลาย กลายเป็นภาพที่แฟนนางงามรอคอยครับพี่ปุ้ย
ค่ะ ก็บางทีพี่ปุ้ยคิดว่า เอ่อมนุษย์อะบางทีมันก็มีความเข้าใจผิดจากคนนู้นพูดทีคนนี้พูดทีแฟนนางงามตีกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ปุ้ยก็แสดงเจตนารมณ์เสมอว่า เอ่อทุกเวทีมีคุณค่าของตัวเองพูดแบบนี้มาตลอดเลยนะคะแล้วบางทีก็รู้สึกไม่สบายใจที่เอ่อติ่งๆทั้งหลายนะตีกันแบบนัวไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ณวัฒน์เองเขาก็เป็นคนที่เก่งนะเก่งมากด้วยแล้วก็เป็นคนที่สู้อ่ะคือมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นข้อบาดหมางกันเลยอ่ะเออ
เพราะว่าหลาย ๆ คนมองว่าแบบบรรยากาศทำให้บรรยากาศวงการนางงามมันดีขึ้นมากเลยค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
พี่ปุ้ยรู้สึกอย่างนั้นไหมว่าแบบเอ้ยมันดีบรรยากาศแบบ
ก็ ก็รู้สึกค่ะรู้สึกว่าก็พี่เขาก็อาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วเราก็อยากส่งกำลังใจให้เขาจริงๆเพราะว่าในห้วงเวลานั้นโอ้โหบอกเลยมันมันวุ่นวายมันยากลำบากคือคือมันน่าเห็นใจที่สุดสิ่งเดียวเนี่ยในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันเราต้องส่งพลังใจให้กันแค่นั้นเองค่ะ
พี่ปุ้ยมองว่าอ่ะทางพี่ปุ้ยก็จะแม่ทางฝั่งนางงามเหมือนกันพี่ณวัฒน์ก็แบบตัวแม่ตัวพ่อกันทั้งคู่เลย
ค่ะโอ้นี่ไม่
พอเป็นแบบนี้คิดว่ามันจะช่วยทำให้วงการนางงามอุตสาหกรรมวงการนางงามบ้านเรามันยิ่งแบบขับเคลื่อนไปได้ไหมคะ
จริงค่ะพี่ปุ้ยมองว่าพี่ปุ้ยไม่คิดว่าตัวเองเป็นคู่แข่งกับใครเลยนะคะเราแค่คิดว่าเราทำในในแอเรียของเราให้มันดีที่สุดและอย่างที่ได้พูดไปบนงานที่รับรางวัลบอกว่าคนที่ทำนางงามนะถ้าใจไม่ถึงใจไม่รักก็ทำไม่ได้แล้วนางงามในทุกเวทีคือตัวขับเคลื่อนสังคมเศรษฐกิจแล้วก็เป็นตัวผลักดันเชิดชูเรื่องวัฒนธรรมด้วยนางงามเลยค่ะไม่ต้องห่วงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจผู้จัดทุกเวทีนะคะให้มีพลังใจที่อยากจะทำไม่ได้ทำแล้วมันเซ็งแล้วมันว่ามันไม่อยากทำแล้วมีแต่อะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยค่ะ
แม่
อีกประเด็นนึงค่ะประเด็นแอนโทเนียเห็นว่าชนะ
แม่ขออีกนิด
นี่แหละเรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
ลูกสาวเอาลูกสาวเอาลูกสาวชนะ
ชนะคดีหมิ่นประมาท
ได้อัปเดตลูกเรื่อง
คดี
ที่ฟ้องชาวเน็ตทางไกลค่ะพี่ปุ้ย
อ๋อค่ะ
ลูกแม่ฮอตเหมือนกัน
ได้อัปเดตกับแอนโทเนีย
อัปเดตก็นางก็เล่าให้ฟังตลอดก็ก็คืออันนี้ก็เกินไปอ่ะคือไม่เข้าใจคนสมัยนี้ไปด่าบุปการีเขาพูดหยาบคายขนาดนั้นน่ะสมควรแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาตอนช่วงที่แบบช่วงช่วงฟ้องได้มาปรึกษาแม่อะไรไหม
ค่ะ อ๋อไม่ต้องปรึกษาเลยค่ะเพราะว่าทีมทนายของแต่ละทีมเขาก็เข้มแข็งมากก็เป็นอย่างที่เห็นน่ะตอนพิมพ์ด่าเขาก็ไม่คิดแล้วพอมันเกิดเหตุมามันก็ก็ <laughs> สมควรแล้วค่ะ
พี่ปุ้ยมองว่าแบบมันจะสามารถทำให้คนที่แบบมาเม้นสนุกคึกคะนองแบบนี้แบบเขาหยุดได้ไหม
ก็มีมีส่วนมีส่วนค่ะมีส่วนก็คืออาจจะชะงักนิดนึงนะคะเพราะมีตัวอย่างให้เห็นปกติแล้วเนี่ยคนก็นางงามเราหลายคนเลยเขาก็ไม่อยากจะไม่อยากไปศาลไม่อยากจะฟ้องแต่จริงๆแอนโทเนียก็ไม่ใช่คนที่เอะอะลุกขึ้นมาฟ้องมาฟ้องแต่พี่ปุ้ยว่าจุดที่ลูกทุกคนทนไม่ได้คือไปลามปามถึงคุณแม่เขาซึ่งคุณแม่เขาก็เป็นคนดีแล้วไปไปว่าเขาแบบอะไรมันไม่ได้อ่ะค่ะ
เขามาปรึกษาแม่ไหมครับคือแบบให้ช่วยหรือแบบมีข้อมูลข้อมูลเก็บ
ก่อนหน้านี้
อ๋อไม่เลยค่ะเพราะว่าเคยบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องมาเออฟ้องเลย
หรือว่าแม่แคปไปให้เขาบ้างไหมว่ามึงอาจจะแบบผ่านแม่ไง
แม่ไม่ต้องแคปค่ะเพราะว่าแฟนคลับทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งมากค่ะมีแต่เขาส่งมาให้ดูโอ้โหมันนี้มันก็แรงมากอะสมควรโดน
ก็คือยังไงแอนโทเนียก็ไม่ยอมแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่ยอมค่ะไปยอมทำไมไปว่าบุพการีเขาไปว่าครอบครัวเขาแบบนั้นน่ะนะคะ
ปุ้ยแบบเป็นคนหนึ่งที่ก็โดนวิจารณ์โดนคอมเมนต์อย่างนั้นอยากจะฝากอะไรถึงชาวเน็ตที่บางทีพิมพ์อะไรไปไม่ได้นึกถึงใจคน็อื่นบ้างไหมคะ
ก็ <coughs> ก ของแม่ปุ้ยเองก็มีเล่นงานไปหลายรายเพียงแต่ไม่ได้เอามาออกสื่อเนาะแล้วพูดตรงนะพอเห็นสภาพแล้วก็ปลงเพราะคน เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่สามารถแม้กระทั่งดูแลตัวเองได้อะเออถึงเวลามันก็เป็นอีกอีกแบบหนึ่งคือการที่จะมาขอกราบเท้าอะไรเก็บไว้กราบพ่อแม่นะคะแต่ก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณต้องคิด แต่บางทีแม่ปุ้ยมองอีกมองมองอีกมุมหนึ่งว่าคนเหล่านั้นบางทีเขาป่วยป่วยแบบป่วยอะไม่รู้จะใช้คำอะไรเพราะคนดีๆไม่น่าทำแบบนี้ค่ะ
หมายความว่าความคิด
ใช่บางทีคนเราอยู่กับคีย์บอร์ดมากเกินไปมันเลยอยู่ในโลกอันทรงพลังของตัวเองพอออกมาพบโลกภายนอกมันก็อีกแบบหนึ่ง
หลังคีย์บอร์ด
เออนั่นแหละนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ปุ้ยค่ะเอนโทเนียเหมือนกันลูกสาวมีข่าวกับ
มีข่าวลือนิดนึงค่ะแม่
เฟซกับ
เหรอคะ
แม่เห็นอะไรหรือเปล่า
แม่เห็นหรือยัง
เห็นข่าวไหมคะ
เห็น
แม่รู้แม่เห็นอะไรหรือเปล่า
เห็นก็คิดว่า ก็ยังไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้นะคะแล้วคิดว่าจริงๆเขาเป็นเพื่อนกันนะแอนโทเนียเขาเพื่อนเยอะ
ค่ะ
เขาไม่ใช่เพิ่งรู้จักกันมันเพื่อนเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นบางทีคนเราก็มีอาจจะมีข่าวอะไรขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ก็รอถ้าเขา คือแอนโทเนียเป็นคนชัดเจนถ้าเขาจะเป็นแฟนกับใครเนี่ยเขาก็จะบอกเองแหละอืม
ตอนนี้คนกำลังจับตามองเลยครับแม่แล้วก็กำลังเป็น
โอ้
ว่าแบบคบกันหรือเปล่า
ที่สืบเสาะ
เหรอ
ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะไร
เออ
ไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่า
แม่เห็นไหมคะ
เห็นเห็นก็เห็นตามข่าว
ไม่ไม่เห็นแม่
ไม่ไม่เห็นตัวก็
ฮะ
เห็นตัวเป็นเป็นตัวไหมคะ
ยังไม่
จริงๆอ่ะเอ่อน้องเป๊กก็รู้จักกันเห็นตั้งแต่เขาตัวเด็กๆตั้งแต่เล็กๆเขาก็เป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะคะก็เออ
ถ้าเกิดเขาจะคบใครแม่ก็ยินดีใช่
ถ้า
เอา
ไหม
อนาคตอะดิ
ฉันไม่ใช่พ่อแม่เขามาถามฉันทำไม
ไม่ ถ้าเห็นลูกมีความรักแม่ก็
ไม่ก็อีก
happy ไหมล่ะ
เราก็อีกแม่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบอกจริงๆแล้วเรื่องของความรักอ่ะเราจะไปสอทลเขาทุกเรื่องก็ไม่ได้ ลูกตัวเองยังยุ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปยุ่งกับเขาเขาก็โตๆกันแล้วมีวิจารณญาณแล้วเออแล้วก็
เห็นข่าวอ๋อ
ไม่เห็นเลยไม่เคยไปเจอเขาทำงานเลยค่ะ เออ
อ๋อแสดงว่าก็ยังไม่เคยเจอ
ปิดจ็อบเลย
moment ที่เขาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะเพราะว่างานส่วนใหญ่เนี่ย
ปิยพรไม่หลุดค่ะ
ที่เจอคือเจอตามงานเนาะที่เขาเชิญกันไปเอออย่างแม่ปุ้ยก็เคยเจอน้องเป๊กที่งานมะเร็ง
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนาะก็เจอกันหมดเขาก็เข้ามาคุยมันก็ก็เลยไม่รู้สึก โอ้โหเป็นอย่างนี้ไม่เรียกว่าจีบหรอกเด็ก
อ๋อ
มันลุ้นกันเนาะ
ๆเออ อะไรนะ คือต้องไปถามคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายค่ะ อ่าแม่ก็ถามว่าใครจะรักกับใครเนี่ยไม่ไม่ติดทั้งนั้นนะคะถ้าตราบใดคู่ครองเขาก็เป็นคนดีมีการศึกษานิสัยดีมารยาทดีเนาะอืม
ก็ดี
จริงๆแม่อยากให้ลูกสาวแอนโทเนียมีแฟนไหมคะ
โอ้ยถามแรงมากมนุษย์มันก็ต้องมี
ไม่แรงนะเบามากเลยพี่อ้อย
ไม่แรง
เบา
ถามเบา
เป็นวัยที่แบบ
เหรอพี่อ้อยถามเบา ไม่ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนนะคะมีแฟนมีแฟนแล้วก็มีแฟนที่ดีมีคู่ครองที่ดีมีความสุขเออถ้ามีแล้วทุกข์อย่ามีนะคะก็จะบอกทุกสาวๆทุกคน
วัยที่มีได้
แสดงว่าแองจี้ก็มีแฟนได้
โอ้มีได้ช่วยๆมาจีบเลยค่ะ
อินดี้ก็มีแฟนได้
มีได้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ้ยค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ